กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้ตรงกับวันพระนะคะ วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เมื่อวันที่ ห้า โยมเพนมีโอกาสได้ไปร่วมงานบวชนะคะ ของพระก๊อตนะคะ แล้วก็เป็นงานบวชโบสถ์ที่โยมเพนไม่คุ้นเคยคืออยู่ต่างบ้านต่างถิ่นนะคะ ถือว่าเป็นการบันทึกงานบวชที่ อยู่โบสถ์ต่างถิ่นครั้งแรกนะคะ นั่นคือวัดสว่างอารมณ์ อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะคะ หรือคนสระโบสถ์เรียกว่าวัดสระโบสถ์นะคะ ในภาพนะคะ พระก๊อตนะคะ ก็เป็น เด็กนะคะ เป็นเด็กที่เป็นหลานนะคะ ของป้าบ้านตรงข้ามนะคะ วันนี้โยมเพนมีโอกาสได้มาร่วมงานบวชนะคะ แล้วก็บันทึกภาพคลิปวิดีโอนำมาให้ญาติโยมนะคะ ที่ไม่ได้ไป งานนะคะ งานบวชหรือว่า งาน ว่านำนาคเข้าโบสถ์นะ ไม่ได้มาบางท่านก็มาเฉพาะวันปลงผมนาคนะคะ วันนี้นะก็ได้รับชมภาพบรรยากาศในโบสถ์นะคะ สำหรับท่านที่มาไม่ได้มาแค่วันปลงผมนะคะ ก็จะได้รับชมคลิปใน คลิปนี้ไปพร้อมกับโยมเพนเลยนะ โยมเพนก็จะพากคลิปนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ เหมือนเรามาชมคลิปด้วยกันนะคะ แล้วก็มุมกล้องอาจจะไกลหน่อยเนื่องจากว่าโบสถ์หลังใหญ่มากนะ คุณพ่อคุณแม่โยมพ่อโยมแม่ของพระก๊อตนะคะ ก็กำลัง ถวายนะ ถวาย บาตรนะคะ และผ้าไตรจีวรแด่พระรัตนตรัยนะคะ โดยผ่าน โดยผ่านพระก๊อตนะคะ เป็นผู้รับไว้นะคะ ภาพนี้ปิติบุญนะคะ มุมกล้องนะคะ อาจจะไกลมากเลย เนื่องจากว่าไม่ค่อยกล้าเดินนะคะ เนื่องจาก ไม่ใช่โบสถ์บ้านเรานะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าภายในเขาเคร่งครัดขนาดไหน เนื่องจากว่าเจ๊เป็นผู้หญิงเนาะ เวลามีช่วงสำคัญสำคัญก็จะยืนนิ่งๆ แล้วก็ใช้กล้องซูมเข้าซูมออกเอานะคะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ สำหรับการที่เข้าไปเก็บภาพนะคะ แล้วก็เป็นโบสถ์ที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ถ้าเป็นโบสถ์วัดพระเนียดนะคะ หรือวัดราชบรรทมนะ ก็จะได้มุมกล้องที่เราคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าเราเข้าไปบันทึกภาพบุญหลายครั้งแล้วนะคะ และนี่เป็นภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะคะ อยู่ในโบสถ์นะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ พ่อแม่พี่น้องนะ ปู่ย่าตายายนะคะ ญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ของพระก๊อตนะคะ ที่อยู่ สระโบสถ์ก็ดี ที่อยู่พระเนียดก็ดีนะคะ ได้เห็นภาพนะ แม้จะเป็นบางช่วงบางตอนค่ะ สาธุค่ะ